สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยว วันนี้นะครับ ผมจะอยู่ที่เขายายเที่ยงนะครับแต่ผมจะเปลี่ยน สถานที่กางเต็นท์ นะครับ ไปเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ มองดูไว้เป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ ของเขายายเที่ยงใต้ ซึ่งอยู่ที่เขาเรียกอะไรมาดูดาวนะครับ มาดูดาวรีสอร์ท นะครับ ก็เห็นว่าละแวกนั้นจะมีลานกางเต็นท์อยู่ ประมาณ 2-3 ลานนะครับเดี๋ยว ก็จะไปดูว่าที่ไหนที่ผมจะไปกางนะครับ
จากจุดนี้นะครับต้องบอกว่า ถนนเนี่ยเป็นถนนลูกรังนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับก็ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะทรหด แบบเบาๆนะครับไม่ได้ทรหดมาก นะครับช่วงเวลาที่ผมขับอยู่นี่ก็เป็นเวลาประมาณ สายๆ นะครับแดดก็ค่อนข้างแรงร้อนนิดหน่อยนะครับแต่ลมเย็นอากาศเย็นนะครับก็จะมีจุดที่เป็น ถนนคอนกรีตนะครับจะเป็นช่วงที่เป็นทางลาด นะครับค่อนข้างที่จะชัน เพื่อขึ้นไปยังเขาเรียกอะไรจุดสูงสุด ของเขายายเที่ยงนะครับต้องบอกว่าการขับเจ้า GPX DRONE เนี่ยเรียกว่า สนุกทีเดียวเลยนะครับสำหรับเส้นทางแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น ทางขึ้นเขา ครั้งแรกของผมนะครับแบบซึ่งมัน มีความชัน ในระดับที่บอกว่าต้องชันมาก นะครับ ซึ่งเป็นระยะทางประมาณ 200-300 เมตร นะครับหลังจากนั้นพอพ้นช่วงทางชันแล้วเนี่ยก็จะเป็นทางลูกรังถนนลูกรังถนนแดงถนนดินอีกช่วงหนึ่งนะครับจากจุดนี้นะครับก็ ขับ มุ่งหน้าตรง อย่างเดียวเลยนะครับก็ระยะทางประมาณ น่าจะราวๆ 2-3 กิโลเมตรนะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จุดหมายปลายทางจะอยู่ทางขวามือนะครับสังเกตได้ง่ายมากจะมีป้ายบอกแล้วก็จะเป็นจุดที่ คนที่มาเขายายเที่ยงเนี่ยน่าจะรู้จักดีเพราะว่าเป็นจุดสูงสุดของเขายายเที่ยงและบนนั้นก็จะมี ร้านกาแฟจุดชมวิวนะครับสังเกตได้ง่าย นะครับก็ ต้องบอกว่าขับรถมอเตอร์ไซค์สนุกดีครับข้อติอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าโช้คของ เจ้า GPX DRONE เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะแข็งไปนิดหนึ่งนะครับถ้าใครมีคำแนะนำเรื่องโช้คเรื่องลมยางก็แนะนำผมเข้ามาได้นะครับเพื่อ ที่เราจะได้ปรับจูนแล้วก็มีความสนุกในการเดินทางกับเจ้า GPX DRONE ครับ และในระหว่าง เส้นทางที่ผมจะไป กางเต็นท์นะครับ ก็ สังเกตว่าสองข้างทางนะครับ ก็จะมีลานกางเต็นท์อื่นๆ อยู่ประปรายนะครับ ประมาณ 2-3 แห่ง นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบนนี้ ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ แต่ก็มีลานกางเต็นท์ อยู่บริการเป็นจำนวนหนึ่ง นะครับ ต้องบอกว่าตลอดเส้นทางนี้ไม่มีรถสวนผมเลยนะครับ ก็สวนนับคันได้นะครับ น่าจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง นะครับ ที่สังเกตนะครับ ซึ่งบอกว่าก็ ถ้าเป็นหน้าฝนก็น่าจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถึงแล้วนะครับ บ้านไร่ชาริสานะครับ หมุดหมายปลายทางของผมนะครับ ที่นี่เขาก็บอกว่ายอดเขาดาวบนดินนะครับ ซึ่งภายในก็จะมีตัวอาคารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ของรีสอร์ท นะครับ ต้องบอกว่าที่นี่มีทั้งห้องพัก มีทั้งบ้านพัก และก็บริการ กางเต็นท์ด้วยนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ มีเครื่องนอน มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบถ้วน นะครับ รวมถึงมีไฟฟ้าให้เราใช้ด้วย นะครับ อาจจะ เป็นการกางเต็นท์แบบเอาบรรยากาศนะครับ ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่ และนี่ก็คือเป็นเต็นท์ของผมนะครับ เป็นแคมปิ้งเล็กๆของผม นะครับ ด้านหน้าด้านล่างที่เห็นไกลๆนั้นก็เป็นวิวเขื่อนลำตะคอง นะครับ ผมก็จัดแจงกางเต็นท์หาที่พักแล้วก็เดินชมวิวสำรวจพื้นที่อย่างไม่รอช้าเลยนะครับ เพราะว่าใกล้จะค่ำแล้ว ทริปนี้นะครับเป็นทริป 3 วัน 2 คืนของผมนะครับ ก็เริ่มต้นจากกรุงเทพนะครับ มาที่เขายายเที่ยงระยะเวลาตีไปกลมๆเลยนะครับ 200 กิโลเมตรนะครับ คืนแรกเนี่ยผมพักที่ ม่อนชมดาวนะครับ ของลุงอีกท่านหนึ่งเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง จะต่ำกว่าที่นี่นะครับ ค่ากางเต็นท์อยู่ที่ 250 บาทรวมกับ ค่าอาหารเช้านะครับ ที่นั่นก็บรรยากาศดีแต่วิวเนี่ยวิวเดียวกัน แต่จุดนี้เนี่ยจะสูงกว่า จุดนี้คืนที่2นะครับผมพักที่บ้านไร่ชาลิสา นะครับคือที่นี่นะครับค่ากางเต็นท์400 บาทสำหรับเต็นท์ที่เอามาเอง ส่วนถ้าเป็นเต็นท์ของทางรีสอร์ทเนี่ยจะ 500 บาท รวมอาหารเช้านะครับก็จะพร้อมเครื่องนอน อุปกรณ์นอนต้องบอกว่า มารอบนี้เนี่ยโชคดีเพราะอุณหภูมิเนี่ยกลับมาเย็นอีกครั้งเนี่ยตอนนี้ก็ 7-8 โมงก็ยัง 15 องศาอยู่นะครับก็สำหรับคนที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวแบบกางเต็นท์ adventure หน่อยๆอาจจะไม่ adventure มากแล้วก็อากาศดีๆก็แนะนำที่เขายายเที่ยงที่ลำตะคองนี้นะครับเขายายเที่ยงใต้นะครับส่วนที่พักก็หลากหลายลองหาข้อมูลลองสอบถามเข้ามาดูครับสำหรับอยากไปอีกทริปนี้ก็คงต้อง ลาทุกท่านไปก่อนนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับเจอ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับนะครับ แล้วก็ เจอกันที่กรุงเทพครับทุกคน